สวัสดีครับ
เรากำลังเดินทางไปท้องฟ้าจำลองกันค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเอกมัยเรียบร้อยครับ นั่งมาจากท่าแยกลาดพร้าว
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเอกมัยแล้วค่ะ เพื่อเราติดคุก
สวัสดีครับ มาถึงท้องฟ้าจำลองเป็นที่เรียบร้อยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ท้องฟ้าจำลองนะคะ ไม่งั้นเราไม่ดู ทางผิดฝั่ง แล้วก็ปล่อย ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินชมหินประเภทต่างๆค่ะ
ดูค่ะ
ไม่เคย อันนี้เคยเห็นนะอันนี้ปล่อย อุ้ย ของคุ้นเคยครับ เราคุ้นกัน
แบบมันเป็นมาเป็นก้อนๆแบบเป็นดอก เออเพิ่งรู้
รองเท้ากัดเยอะเลย
ดมดิจะเมาป่ะ
ไอ้เป๊ะไอ้เป๊ะ
เดินเดิน
3 เดือน
6 เดือน ให้มันติดยาทำไม อ๋อ อยากได้หมา อันนี้ไม่รู้
กำลังต่อแถวเข้าชมท้องฟ้าจำแลง แล้วก็
แบบเหมือนป้าย แบบนะคะ อ้าวทำไมมีแค่นี้อ่ะ ของอีบอสอ่ะ บรรยากาศรอดูเรา
ตอนนี้เราก็เยี่ยมชมท้องฟ้าจำลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ
โยโย่